สวัสดีค่ะทุกคน คือวันนี้เรามีภารกิจกัน ตอนแรกเราจะไปรับปริญญาเพื่อนก่อนที่ลาดกระบังก็คือทำตัวปกติทุกอย่าง แต่ภารกิจที่ว่าก็คือจะซ้อนหลังจากงานนั้นก็คือเราจะพาน้องบูมเนี่ย ไปพิพิธภัณฑ์งูกัน เหตุผลที่พาไปอ่ะ เพราะว่าน้องบูมเป็นคนที่กลัวงูมาก เขาจะมีจินตนาการแปลกๆเกี่ยวกับงูเข้าใจป่ะแบบเขาเห็นแล้วเขาจะรู้สึกจะพูดว่ารู้สึกเสียว รู้สึกแบบสยองอ่ะแบบขนลุกอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยอยากจะพาเขาอ่ะพาไปเผชิญความกลัว แต่ถ้าเกิดเราบอกเขาตรงๆอ่ะเขาจะไม่ยอมไปแน่ๆร้อยเปอร์เซ็นต์วันนี้เราก็เลยจะพาเขาไปแบบมัดมือชกเลยที่เขาไม่รู้ แต่ตอนนี้ไปรับเพื่อนกันนะคะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
เฮีย
เฮียที่นี่ไง
ที่นี่
วันนี้นะครับเราจะพาไปชมเหล่าบัณฑิตของมอลาดกระบังกันดีกว่า ไว้เจอกันนะครับ
ไปไหนอะ
ไปไหนอะแม่
ร้านอยู่ข้างใน มาข้างใช่ค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ
มามาพามาสวนงูปะเนี่ย
ไม่ใช่หมาหนามองไม่เห็นเหรอ
อีอี มึงพามาสวนงูเหรอ
ใช่ค่ะ
อะไร
นิสัยไม่ดีสวนงู
สวัสดีค่ะ
กูก็ว่ากูก็ว่ามึงถ่ายทำไมอ่ะ
มือมันไม่ต้องจับมันอยู่ในกรง
แต่กูอะสตรองมากขึ้นแล้วแต่อยากให้กูไปจับนะมึง
เออได้ได้ได้เดี๋ยวมันไม่มีคอนเทนต์ไงมึงเราก็ต้องแบบ
ได้ใจเย็นๆใจเย็นๆมึงวันนี้ mission ของเราก็คือพาน้องบูมมาสวนงู
มันบอกมันบอกว่ามันจะพาไปคาเฟ่แวะคาเฟ่ก่อนแป๊บหนึ่ง
มึงมันมีคาเฟ่ในเนี้ย
โอ
มีคาเฟ่ข้างใน้
ย
อืม
กูไม่จ่ายเงินด้วยพวกมึงจ่ายให้กู
ไม่เป็นไรมันเป็นเงินกองกลาง
ใช่เป็นเงินของกลาง เงินของสปอนเซอร์ที่ให้มานะครับ ตอนนี้เราได้ตั๋วมาแล้วนะครับสามใบ ตอนนี้มีส่วนลดอยู่เหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อใบนะครับ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่พานำเที่ยวเป็นรอบๆนะครับ ดังนั้นใครที่กลัวว่าจะไม่รู้ข้อมูลนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ สามารถถ่ายรูปได้จับได้นะครับ บูมว่าไง
ไม่ ตอนนี้ ตอนนี้คือจะไม่ถอดแว่นนะ เพราะเป็นคนที่กลัวงูแต่ไม่ได้กลัวสัตว์
กูกูงัว
กลัวที่มันเป็นอะไรมีเกล็ดเลื่อมๆอ่ะ
กลัวมันจะเข้าอะไรหรือเปล่า
ไม่
<laughs> ไม่เลย
ไปดูข้างในกันฮะ
ขวาจะเลื้อยอยู่บนบกหรือจะว่ายน้ำก็ใช้ท่านี้ได้นะครับเป็นท่า basic พื้นฐานเลย เลื้อยหนีทรายได้ง่ายขึ้น แล้วก็ช่วยลดการสัมผัสความร้อนจากทะเลทรายด้วย
ไม่มองจ้า
เหมือนคนทำเลยผิดมา ใส่ใส่แว่นใส่แมส
หลบหลบสายตา
เหมือนอยู่โรงพัก
การเคลื่อนที่สองรูปแบบด้วยกันนะครับแบบข้างบนก่อน
ตัวใหญ่มาก อุ้ย มันฉกหัวด้วยอ่ะอุ้ย อุ้ยมันฉกหัว ไปค่ะ
เดี๋ยวโซนต่อไปนะครับ จะเป็นจัดแสดงงูจริงนะครับ ไปบูมพอไหม
มึงเดินนำหน้า
เดินก้มหน้าเป็นคนมีความผิด
มือมันไม่มี บูมมันไม่มี
มันเป็นยังไงน้องบูม
จำศีลมาเนี่ย
อีบูมน่ากลัวอีบูมเหมือนคนผีเข้าอ่ะมึงมึงผีเข้าปะเนี่ย อันนี้ก็เป็นงูที่เราแบบว่าพบเจอกันทั่วไปแต่ว่าอันเนี้ยถ้าเอาพาดคออ่ะคืออาจจะมีคอหักได้
ผมเจอทั่วไปเหรอแม่มันเนี้ย
พบเจอทั่วไปในแบบว่าเราไปถ่ายรูปแบบสวนสัตว์ทั่วไปอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ว่าพบเจอตามท้องถนนทั่วไป
ไปดูกันต่อ ตอนนี้น้องบูมได้หายสาบสูญจากวงโคจรไปแล้วนะครับ
จริง
อุ้ย
อุ้ยขอโทษค่ะอุ้ยขนลุก โอ้ มันตื่นเต้น เอานิ้วมา ใช่ไหมนิ้วคอหาย
เกลียดกัน
หายใจไม่ทัน
หายใจไม่ทันทำไมอ่ะไม่ได้เดินไม่ได้วิ่งด้วย
ยังไม่ เออไม่ได้ดูเรื่องประเด็นอะ
โอ้โหวิสุดแล้ว
ถามบูมเลยกว่าถ้าโดนงูกัดอันดับแรกทำอะไร
กรี๊ด
โอเค จบ
แล้วเมื่อกี้เราผ่านดูดูงูมาหมดแล้วอะ จำได้ไหมว่าพันธุ์นี้คือพันธุ์อะไร
กูไม่ได้ดูเลย คือรอบนี้คือเสียค่าบัตรโดยสิ้นเปลืองมากเพราะไม่ได้ดูอะไร
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเตรียมตัวชมการแสดงการจับงูจงอาง แล้วก็งูงูเห่าด้วย
งูเห่า
เดี๋ยวเรามาลุ้นหมองูจับงูทุกท่านได้ค่ะร่วมกันงูได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีค่ะ เป็นงูที่ไม่เชื่องนะคะ สามารถแว้งกัดหมองูได้เช่นกันค่ะ โชว์ของเราก็จบลงขอบคุณค่ะ
เย้จบแล้วขอบคุณค่ะ
ต่อไปเราชมโชว์ที่สองกันต่อนะคะ
เอ้า จบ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 เลย
ดูโชว์ที่สองกันต่อ
จบที่จบก็คือ
จบโชว์แรก
โชว์แรก
เดี๋ยวเรามาลุ้นหมองูจับงูทุกท่านได้ค่ะร่วมกันค่ะ
มันมันนะมึงกูดูไม่ได้อะ
เออเออไม่ดูไม่ดู
มาลุ้นหมองูจับงูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวหกมิตินะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสัมภาษณ์นะครับ ผู้ประสบภัยนะครับในพิพิธภัณฑ์สวนงูนะครับ คุณวรรณพรนะครับ คุณวรรณพรครับ วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ไม่ใช่จะวายอ่ะเดินเข้าไปเจองูเห่าแผ่แม่เบี้ย วิ่งออกมาแทบไม่ทันเลยค่ะ มันก็ดีแหละแต่คนไม่ชอบงูก็ไม่ควรมาแหละ
แต่วันนี้คุณวรรณพรนะครับ ดูเหมือนผู้แบบโดนข่มขืนแล้วก็มาแจ้งความที่โรงพักนะครับ
เหมือนทำแท้งมาด้วยอ่ะ
สำหรับข่าวหกมิติก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่เอาไว้ขายของที่ระลึกนะ
ใช่หรอ กล้าจับป่ะกล้าจับ
อย่างเงี้ยก็จะ
อ่าไหนลองจับ
แต่ว่ามันเหมือนจริงอยู่นะ นี่อันนี้เรา กล้าจับเลยอะ
อันนี้กล้าจับป่ะ
แตะเลยแตะเลย
แต่จูบแล้วกล้า กล้าจูบป่ะอันนี้กล้าจูบป่ะ
ขโมยของ
อันนี้กล้าจับป่ะบูมกล้าจับป่ะ อันไหนสบายพอ
ไม่ ไม่ ไม่
เฮ้ยเป็นไงหันหน้ามา
หันรูปหันหน้ามาดิหันหน้ามาดิ โอ้โห
โชว์งูพาดคอ
โชว์งูพัดเขาด้วยจุ๊บจุ๊บงูจุ๊บงู
ภารกิจวันนี้ของเรา
Complete เย้
complete น้องบูเป็นไงบ้างครับ
ไม่ดีใจเลยเหรอ
เหมือนเสียค่าบัตรละเก้าเก้าฟรีๆคือแบบมองดูพื้นอย่างเดียว
ยังไงนะครับก็มาตามกันได้นะครับที่ Siam Serpentarium นะครับ อยู่ตรงลาดกระบังนะครับ
ใช่ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันที่คาเฟ่งูทริปหน้านะครับ
เย้ <laughs> บายบายค่ะ
บ๊ายบาย
เนี่ยเดี๋ยวไปคาเฟ่ก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวไปอะไรบ้างวะเข้
หัวตะเข
เออหัวตะ
หัว
้
เข้
ใจเข้
ใช่
อ่ะไม่ไปหัวใจเข้อ่ะสงสัยเปลี่ยนไปคาเฟ่มั้ง
จะพาไปหัวตะเข้
<laughs>
พอไปถึงอีเบลบอกคาเฟ่อยู่ข้างใน
เออ
แล้วกูว่าอีไม่ใช่แล้วแหละ
<laughs>